สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุภสุคน Poona USA ค่ะมื้อนี้ก็มาเจอกันช่วงบ่ายๆค่ะฝนตกปรอยๆนะคะมื้อนี้จะพาพี่ๆน้องๆไปช้อปปิ้งกันนะคะ ไปที่ Costco ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะไปหาซื้อผ้าเช็ดผ้าขนหนูค่ะ ไปที่ ให้ลูกค้าใส่ที่บ้านเช่านะคะ ก็จะไปแล้วก็ จะไปซื้อ คอลลาเจน คอลลาเจนเบิร์ดค่ะ ก็เลยจะไปซื้อคอลลาเจน มื่อนี้ไปหาขับรถเลาะค่ะ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ทำงานนะคะ เราก็จะไปหาขับรถเลาะกันค่ะ พี่น้องเอ้ยฝนตกมาทั่วฟ้าพวกนี้ฝนตกเปียกเปียแถวนี้แถวบ้านข่อยบ่มีฝนเลยค่ะ มันน่าเจ็บใจเจ็บใจเจ็บใจบ่ค่ะ เอ้ยเป็นจะสั่งเนาะ ฝนตกบ่ทั่วฟ้าค่ะเราจะไปช้อปปิ้งค่ะเพื่อนๆเราจะมาเติมน้ำมันก่อนค่ะ เราจะมาเติมน้ำมัน เราจะมาเติมน้ำมัน เอ๊ะวันนี้โชคดีมากเลย คนไม่ค่อยเยอะนะคะ วันนี้ อันนี้คือ self serve นะคะ เราต้องเติมน้ำมันเองนะคะ อยู่ที่นี่ น้ำมันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ super premium นะคะ ลืมดูเมื่อกี้ราคาเท่าไหร่ ราคาน้ำมันใน Costco หรือว่าที่ Sam's นี่จะถูกกว่าข้างนอกนะคะ แล้วเราก็ต้องไปเติมน้ำมันเองนะคะเพื่อนๆ เราจะไม่มี เด็กปั๊มบริการให้นะคะ เราต้อง self serve ค่ะ ดีมากเลยวันนี้เราไม่ต้องไปเข้าแถวค่ะ วันนี้เรามาเติมน้ำมันเราขับเข้ามาทันทีปกติจะมารอคิวค่ะ รอคิวแถวยาวเหยียดเลยค่ะ วันนี้ วันพุธตอนช่วงบ่ายๆไง คนเขาทำงานกัน เดี๋ยวดูนะคะว่าราคา super premium ประมาณเท่าไหร่ เนี่ยคุณสากำลังเติมน้ำมันอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ นั่งรอค่ะ คุณสากำลังเติมน้ำมันค่ะ นี่ค่ะก็จะมีพนักงานนะคะ บริการลูกค้าค่ะ ถ้าใครทำอะไรไม่ถูกต้องนะคะ ก็สามารถสอบถามพนักงานได้ค่ะ งานสบายนะคะ พนักงานในร่มด้วย
57.
357 นะคะ super premium ถ้าธรรมดา how much yeah regular?
Is 308.
308 ถ้าธรรมดานี่3เหรียญ8เซนต์นะคะ แต่ถ้า super premium นี่ จะแพงกว่านะคะ เพราะว่ารถปูนาต้องใช้ super premium ค่ะ
Got that cat, that wagon. Close.
โอเค ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ อีฉันอยากไปเข็นรถตรงนี้นะคะ โอ้ยจะมันพากันขี้ขลาดพี่น้องเอ้ย
Yeah, I'll go
เนี่ย จะมันพากันขี้ขลาด ไม่ข่อยสูนเลยพี่น้องเลย เอามาจอดไว้ไอ้ที่เก็บรถก็ใกล้ๆเองนะ แต่เขาไม่เอาไปทิ้งนี่ยังจะขี้ขลาดโพดขี้ขลาดเกินไอ้ที่จอดมันก็ตรงนั้นเองอะ พากันขี้ขลาดหลายกับพี่ตู้พี่ตุ้ยพี่น้องเอ้ย เราจะพากันไปข้างใน นี่มาดูพัดลมมาดูพัดลม
Got outlets on it.
They have outlet.
Mm-hmm. I like that.
It's not
It's a done deal with it.
Wi-Fi, not Wi-Fi.
No, it's a fan.
โอ้ถูกมากเลยค่ะ50เหรียญนะคะ4เหรียญ99คุณสามีเขาบอกโอ้เขาชอบมากเขาเลยเอาเลยเนี่ย เห็นไหมคะเห็นไหมคะ หยิบได้เลยหยิบได้เลย อันนี้คือ Costco นะคะเพื่อนๆ Costco ค่ะ Costco นี้ห่างจากบ้าน Poona ประมาณ10 นาทีนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะจะเป็นแผนกพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็คือแผนกอันนี้คือเพชรค่ะเพชร เพชรค่ะเพชรอุ้ยเหลื่อมเมาเมาพี่น้อง เอ้ย อันนี้คือขี้เพชรนะคะ ไม่ใช่แบบเป็นเม็ดใหญ่ๆ อันนี้เขาเรียกขี้เพชรนะคะเพื่อนๆอุ้ยตุ้มหูทอง อันนี้อาจจะเป็นทอง 14K นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือทองนะคะ ไม่ 24 เหมือนทองบ้านเรานะคะ 14K อันนี้ก็ขี้เพชรนะคะเพื่อนๆ ขี้เพชรนะคะ ไม่ใช่ว่า เพชรแบบเพชรเป็นเรามาดู ผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนู อยู่ตรงไหนเอ่ย <laughs> I get it. You didn't see paper ไอ้ towel?
Yeah, it's on.
Medium one. อันนี้คือเราจะมาซื้อผ้าเช็ดตัวค่ะ ผ้าเช็ดตัวไป ไว้ที่บ้านเช่า
Bath towel, bath towel.
Bath towel, bath towel here, that one, 18.99. How many?
13.99. I think that's a small one, hun. It's not big one.
That's washcloth.
Here, this one. How many are inside?
12. That's enough.
That's a lot.
You don't even need 12.
That's a lot. Will somebody take it out?
This one's closed. And it's got tape on both sides.
Let me count first. มาดูมะม่วงค่ะเพื่อนๆมะม่วงปีนี้แพงมากค่ะ อันนี้ตกอยู่ที่9เหรียญ99นะคะมะม่วงปีนี้โอ้โห ราคานะคะ แพงนะคะ แล้วก็อันนี้ตกอยู่ที่7เหรียญ99ค่ะเพื่อนๆ อันนี้มี6ลูกนะคะ7เหรียญ99อุ้ยอุ้ยหล่นอีกแล้ว เอาหล่นไปไหนแล้ว I'm sorry.
Oh, it's fine.
มะม่วงปีนี้นะคะ แพงแพงแพงจริงแพงจริงๆนะคะ ดูสิแต่กล้วยค่ะ กล้วยที่นี่จะราคาถูกมากนะคะพาวละเหรียญ99นะคะ กล้วยแพงมากโอ้โหเนี่ยน่าเอาไปทำขนมเนาะน่าจะเอาไปทำขนมต้มนะคะเนาะต้มผัดอะไรพวกนี้นะคะ เหมาะเลยเนี่ยนะคะ เหมาะมาก
If we could be over there, but I haven't seen none like
Like a shepherd's pie, they do a shepherd's pie and they do a pot pie.
yeah, yeah, and the pawpaw pie. I haven't seen a pot pie like in a month. If we did, it'd be over those.
Those.
Yeah, because all the plastic right there.
โอ้โฮเพื่อนๆแตงโมเยอะมากค่ะ เยอะมาก ตกอยู่ที่6เหรียญ89เซนต์ค่ะ เยอะมากแตงโม มาเป็นสวนเลยค่ะ นี่เขาบอกว่าเวลาซื้อแตงโมนะ นี่จะบอกให้เวลาเลือกซื้อแตงโมนะคะ ต้องเลือกซื้อแบบนี้ นี่ แล้วข้างในมันจะเป็นเนื้อแดง อย่าไปซื้อแตงโมแบบนี้เด็ดขาดนะคะ อย่าซื้อเด็ดขาด ถ้าซื้อต้องซื้อแบบนี้นะ ตูดเล็กๆนะคะ จะบอกวิธีการเลือกซื้อแตงโมนะคะ I'm gonna tell you how to very red inside.
How do you do that?
You have to look. You have to look behind. You have to look like this. If it's small one, that's mean sweet.
It's sweet.
Yeah. Don't buy big one like this. You have to buy small one like how big is? Oh, that's a good one.
That one, okay.
Yeah, you good.
Okay.
<laughs> I wanna buy one. I think that one is good.
This one?
Yeah. What do you think?
I don't know. See, they say it's good when it's like yellow like that.
No, believe me, I already try. What about here? No, too big. No, too big. Like this, Daddy. This, this, this. That's a good one. This.
Okay, let's go.
Let's go. You didn't get anything like you like?
I don't really see anything. I don't want
See?
I wouldn't use it alone.
Ah, it's a new collagen. It's new collagen. It's a liquid. อันนี้จะเป็นน้ำนะคะ แต่อันนี้เนี่ยปูนากินดีมาก อันนี้นะคะ ดีมากจริงๆ ปูนากินมาแล้วถูกกับตัวเองนะคะ จะบอกให้นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบนะคะ ลองไปหาซื้อกินนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ดีมาก ดีมาก ช้อปปิ้งเสร็จแล้วค่ะ รถอยู่ตรงไหนเนาะ And then somebody parking over there again. Oh my God. ดูสิ จอดรถตรงนั้นอีกแล้วอะ Poona เพิ่งจะย้ายออก ดูสิค่ะเพื่อนๆค่ะ Poona เพิ่งจะย้ายออกมา มันมาจอดตรงนี้อีกแล้วค่ะ ทำไมมันขี้เกียจอย่างเงี้ย โอ้ยจริงๆเลยคนเนี่ย ดูสิมันมาจอดตรงนี้ มันขี้เกียจอะไรขนาดนั้น มันโมโหเนาะ น่าโมโหเนาะ เนี่ยไอ้ที่เก็บรถก็ตรงโน้นนะมันเดินไปนิดเดียวเอง โอ้ย เอ้าเห็นไหมอีนี่นี่นี่เนี่ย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 เพิ่งเห็นนี่เห็นไหมมันมาจอดไว้อีกแล้วเนี่ย ดูสิมันขี้เกียจขนาดไหน เห็นกับตาเลยเนี่ยดูสิมันเพิ่งเอาของขึ้นรถเนี่ยอีเวนเนี่ย แค่เดินตรงนี้นี่เนี่ยเดินแล้วก็เอารถไปเก็บไว้ตรงนั้นน่ะ มันไม่ไกลเลยเพื่อนๆค่ะมันใกล้มาก แต่เขามักง่ายมักง่ายมักง่ายข่อยก็จ่มมาสั่นพี่น้อง มักง่ายโพดมักง่ายเกิน เนี่ยมันไม่ยากเลยเนี่ยเดินมาแป๊บเดียวแล้วเป็นการออกกำลังกายด้วยเนี่ย เดินออกกำลังกายไปในตัวเนี่ย You wanna get this?
Yes,
Thank you, ma'am. ดูสิ มันน่าโมโหเนาะ ให้ข่อยจ่มเลยพี่น้องข่อยจ่มอีกแล้วเอาผัวข่อยมาแล้วนี่ ผัวข่อยถอยรถออกมาแล้ว มาเด้อพี่น้องข่อยสิกลับบ้านกันจ้ะ